สวัสดีครับเพื่อนครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์นะครับ 11:35 น.นะครับ หลังจากที่พี่สุรนันทน์ เดิน ที่ตลาดริมคลองเจริญกรุง 103 นะครับ ตอนนี้เราก็ เดินดู ลุยต่อเข้ามาใน ชุมชนด้านหลังนะครับ เผื่อใครไม่เคยเที่ยวกรุงเทพนะครับ ที่เราแบบอันซีนเลย
ให้บางดอนนำหน่อย
อันนี้มีแหล่งท่องเที่ยวอะครับ เลี้ยงแพะในนี้ ว้าว
ผมไม่มีความรู้ขอดูหน่อย
เดี๋ยวเลี้ยงแพะในกรุงเทพเลยครับอ่ะพี่สุนันท์เดินครับ
แพะในชุมชนเคยเห็นเปล่า
ที่บ้านบานเลย
เอางี้เลยนะ โอ้โหเอางี้เลยนะ
นี่ถูกไอ้นี่มากักขังหน่วงเหนียวเนี่ย
เลี้ยงแพะกลางกรุงเลยครับ เลี้ยงกินเหรอครับหรือว่าเลี้ยงยังไงครับผม
จะเลี้ยงขาย
นั้นเอาทำกับข้าว
ก็มีพวกต่างชาติก็มาซื้อกันพวกนี้
โอ้ครับโอ้โหเลี้ยงกันเลย
กิโลละ170ถ้าตัวเป็นเท่าไหร่
เป็นก็ชั่งตามน้ำหนักเลยครับ
อ๋อเหรอฮะ
ที่นี่คือชั่งน้ำหนักเลย
ตัวอย่างนี้ถ้ากี่กิโล60 โล
แล้วเลี้ยงกี่ตัวครับตรงนี้ครับ
ก็เลี้ยงเยอะไม่ได้เพราะเลี้ยงทั้งเยอะแล้ว
เสียงมันดังอะครับ
เขตเขาไม่ยอม
นี่เลี้ยงแบบกักขังหน่วงเหนียวเนี่ย
กักขังหน่วงเหนียว
ไปบอกเขา เขาเชื่อจริง
ผลจะจ่ายจะแข่งของครับครับ
น้องสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อนี่ไงนี่
เออ
มีนะครับทีมฟุตบอลให้
เนี่ยเราทำอยู่
เนี่ยที่บอกจะ
มาแข่งเอามาแข่งเอามาแข่ง
เด็กๆอะไรเงี้ย
ไปไหนเกตขอเบอร์พี่นี้เราก็ เดินออกมานะครับ มันก็จะ ตรงเนี้ยก็จะมาคอนเน็ก
เข้ามอไซค์ได้
กับที่เดิน
โจรเนี่ย
ออกทะลุไปเอเชียทีคได้นะครับ เนี่ยครับออกมา ทะลุไปเอเซียทีคได้เลย เราจะเดินอ้อมเข้าไปทางนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ไม่ได้ไม่หมายว่า เข้าไปในชุมชนนี่ แต่ว่าตรงนี้ จากตรงเนี้ย เราเดินออกไปที่ อ้าวคุณจอยสวัสดี
ตอนนี้ทรัพย์สินก็เห็นว่าขึ้นราคาค่าเช่าด้วยนะ
ขึ้นหมดเลย
นี่ก็เดินออกมานะครับ คือวนออกมามันก็จะไป เชื่อมโยงกับเจริญกรุง 99 นะครับ ออกไปก็จะเป็นเอเชียทีคเลยครับ ใกล้นิดเดียว นี่ฮะ โคนหัวโค้งนี่ก็เห็นแล้วครับไม่ไกล ตู้บุญเติมก็มี นี่ฮะถึงแล้วครับ ปากซอย เป็นกรุง 99 เลี้ยวขวานี่ก็เป็น เอเซียทีค
แล้วก็แบบใครอะ ทำอะไรเนี่ย แบบไม่เห็นมาทำบุญ
คาราบาว